เป็นยังไงพี่หนิง
ก็คือคำถามว่าทำไมไม่ทำต่อ ทำไมไม่ทำต่อเพราะว่าหลังจากที่เราไปที่อุดรไปเรื่องเกี่ยวกับดูแลบุตรนี่แหละ
ใช่
หลายๆครั้งทุกอย่างหลายๆอย่างเนี่ยมัน คือแรงเราไม่สามารถที่จะทำสองอย่างได้
เอาพูดตรงๆก็คือเมย์กับพี่หนิงนะไม่มีทุนแล้วนะคะ
อืม อืม
คือไม่มีทุนที่จะทำพัฒนาพื้นที่นาคาบุรีต่อแล้ว แต่ว่าที่พูดน่ะเมย์ไม่อยากให้ใครอ่ะเหมือนกับว่า FC เนาะอยากจะช่วยหรือโอนมาเนี่ยคือมันทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า ตัวเมย์เองเนาะไม่ได้ช่วยพี่เหน่งอะทำงานมานานนานแล้วตั้งแต่ช่วงที่บำรุงไข่ก่อนที่จะมีน้องจนมามีน้องเนาะเราอะใช้เงินไปค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากๆเลยเนาะกับการ
อืม
ไม่ว่าจะบำรุงแล้วก็ทำลูกนะคะแล้วก็ช่วงนี้แพ้ท้องก็ไม่ได้ช่วยพี่เหน่งทำงานเลยเนาะ
เรื่องเกี่ยวกับมีลูกเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เราชั่งน้ำหนักแล้วว่าเราต้องตัดสินใจแบบนี้เนาะ
ก็ ผู้ใหญ่ท่านไหนนะคะคุณลุงคุณป้าท่านไหนที่ ต้องเน้นว่าขอคนที่ศรัทธาองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจริงๆนะคะ อยากที่จะมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้แต่ว่าอยากให้แสดงตัวตนแล้วก็มาคุยเรื่องราคาก็อยากให้มาคุยที่นี่เลยนะคะ
หลายคนบอกว่าป้าพี่เหน่งประกาศขายอย่างนั้นเนี่ยคือ ป้าทำไมไม่ซื้อไว้เลยนะทุกคนหลายคนก็อาจจะคิดว่าป้านี่ร่ำรวยมหาศาลนะ ถ้ามีเงินมีทองเก็บไว้ถ้าป้ามีเงินมีทองเก็บไว้ร่ำรวยเนี่ยที่ตรงนี้น่ะที่พี่เหน่งประกาศขายเนี่ยป้าคงไม่ปล่อยให้ใครทุกคนโดยเฉพาะพื้นที่ตรงหน้าลานปู่ โดยเฉพาะพื้นที่นั่นตรงหน้าลานปู่เนี่ยป้าจะไม่ให้ใครเลยถ้าป้ามีเงินมากพอนะแต่อันเนี้ยคือเห็นชัดเจนเลยนะหลายคนที่บอกว่าป้าร่ำป้ารวยเนี่ยดูได้เลยว่าขนาดที่ข้างหน้าองค์ปู่เนี่ย ป้าก็แค่รู้สึกว่า ทำไมเราถึงไม่มีพอที่จะซื้อตรงนั้นไว้ โดยเฉพาะคือป้าเน้นมากตรงด้านหน้าองค์ปู่ เป็นอะไรที่รู้สึกว่า อยากได้เหมือนกัน นะแต่ต้องทำใจว่า งบประมาณเรามีไม่พอที่จะซื้อที่ตรงนั้นนอกจากว่าปู่ปาริจิตสาธุ ให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่ง มีเงินซื้อที่พี่เหน่งเอาไว้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ก็คงอยากได้เหมือนกันนะครับก็ต้องอยากได้เหมือนกันนะส่วนที่อยู่ หน้าองค์พ่อปู่เนี่ย นะหน้าองค์พ่อปู่เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ ลุงช่างก็อยากจะ ได้นะครับส่วนที่ เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าองค์พ่อปู่เนี่ย แถวข้างๆเนี่ยนะครับแถวข้างๆที่เป็นโฉนดเนี่ย อย่างยกตัวอย่างที่ของสธ.ฝั่งโน้นนะครับ ที่ดินของสธ.เนี่ย3 ไร่กว่าเนี่ย เขาประกาศขายเลยนะครับเขาเรียกว่าถ้ามีคนจะซื้อนะครับก็ประกาศขายไร่ละ7กี่แสนนะ 7-8 แสนนู่นนะครับ6 แสน 7 แสนนู่นนะ แต่ว่าจะมีคนมาซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็เท่าทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครมานะครับ
นอกจากว่าอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> เราก็ต้องทำงานนะทุกคนนะเราก็ต้องทำงานนะทำคลิปให้เยอะๆ เพื่อจะได้พื้นที่ตรงนี้ขององค์ปู่ ให้คงอยู่ คือเหมือนกับพี่อ้อพูดแหละเหมือนกับพี่อ้อพูดว่า ถ้าเป็นคนอื่นมานี่ห่วงหลายอย่างอะไรประมาณนี้ ก็เลยเนี่ย สรุปคือช่วยกันขาย ยูทูบเบอร์ช่วยกันขายตอนนี้ก็ขายที่ตรงพี่เหน่งด้วยพี่เหน่งก็จะได้ ไป ดูแลครอบครัวค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกถ้าใครแบบว่าอยากจะช่วยให้ป้าได้จ่ายค่าที่ดินทั้งหมดนะ คือถ้าหากว่า10ล็อกขายไม่หมดตรงนี้ก็จะแพงขึ้นตรง ฮะ 3% หรือเปล่าบ้านไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรค่ะทุกคน นะเพียงแต่หาทางออกที่ดีที่สุด ว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะ สูงนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่พอที่ว่าบางคนที่แบบว่าอยากได้แล้วก็ไหวหน้าอะไรประมาณนี้ พี่อ้อออสเตรเลียค่ะ
พฤษภาถึงคราที่เธอลาจาก
ก็คือคนที่เขา อยากจะซื้ออยากจะได้นั่นแหละนะคะทุกคนนะ
คนที่เรารัก
ก็
เจ้าไปไม่หวนกลับมา
ฝากดูคลิปดูไลฟ์ด้วยนะคะ
บนภู
ขายตรงไหนคะพี่ยูโรบอกตรงติด
ไกล โอ้นอใครใจดำหนักหนา
นี่ค่ะหลังบ้านมีเดย์ไปเลย ติดตรงที่เราตรงพี่เหน่งทำถนนน่ะขาเข้าไป
จับตัวหนูมา ปล่อยไว้ให้หนูเดียว
ติดทุ่งนาค่ะยาวไป ถึงสุด
กลางคืนเขาคงให้อด
ชนกับที่ของป้าด้านหลังเลยค่ะอันนี้คือที่ของป้าด้านหลังที่ป้าซื้อ
อาหา รปล่อยให้หนูทรมานโอ้ไอ้ฆาตกร
1 ไร่ ตรงนี้ติดของป้าเลยนะคะนี่คือ1 ไร่ที่ป้าซื้อไว้แล้วก็
ชา เพียงเพราะความจน
ตัด เป็นล็อกละ 200,000เนี่ย
สิ้นความเป็นคน
ทั้งหมด10ล็อกยาวมาเลย
เลยนะ
ล็อกละประมาณ1 งานล็อกละประมาณ 1งานนะคะเพราะว่าเราจะมี
จึงจับหนูมา ทิ้งไว้กลางป่าอย่างนี
เผื่อถนนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบ
้
อาจจะไม่เต็มงานเท่าไหร่
เวรกรรมตามทันแห่งคนชาตินี้
เลยประมาณไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ไปวัด เพียงแต่ว่าจัดล็อกให้ท
วอนั้แม่ธรณีเป็นสักข
งหมดก็ประมาณ 10ล็อกีค่ะ10 ล็อก
พยานนำพา จงรับโทษทัน
ก็ 10 คน10 ท่านนะ 10 ท่านอันนี้พี่อ้อ
พ้นกรรมแห่งพ้นทันตา
ให้มา
ไอ้ฆาตกรชั่วช้า
ในนามพี่อ้อ ในนามพี่อ้อ
รับ ษอาญาแผ่นดิน
ซื้อไว้ให้ลุงป้า แล้วก็ให้อมน้ำมนต์ คือเป็นอะไรที่ ถ้ามันก็ เรียกได้ว่าจุกอกนะทุกคน <laughs> พี่อ้อมาพูดแบบทำมาป้า พี่เหน่งก็ยังอึ้งเลยอยู่พี่อ้อโทรมาปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเลย
ความจนมันน่ากลัวจนไม่กลัวความเร็วที่ตัวทำไอ้ระยำต่ำช้าสุดท้ายต้องรับกรรมที่ตัวเองทำ
อะไรแบบนี้แล้วก็แบบว่า หนึ่งล็อกให้พี่ ในนามพี่อ้อ
เพราะมันคือผลกรรม
ทุกคนบอกตรง ในความ
ปากบอกว่าผมไม่ผิดหยุดดัดจริตว่าไม่ได้ทำตราบใดที่ศาลสถิตบอกว่า
ขอบคุณแล้วก็ มันหลากหลายความรู้สึกมากๆเลย
สิ่งเดียวที่มึงต้องกระทำคือ
พี่อ้อยก็จะ ปกติจะส่งธรรมะส่งพระ
ก้มหน้ารับ
ส่งไอ้พระสวดมนต์ส่งอะไรมาให้ป้าฟังตลอด
เวรกรรมตามทันเห็นผลชาตินี้ วอนแม่ธรณ
ตอนนี้เหลืออยู่ 9ล็อกีค่ะทุกคนตอนนี้เหลืออยู่ 9ล็อก
เป็นสักขีพยานนำพา จงรับโทษทัน
ซื้อ 2ล็อกได้ไหมได้นะคะซื้อ 2ล็อกก็ได้
ผลกรรมเห็นผลทันตาไอ้ฆาตกรชั่วช้า
คือ จะซื้อ 2ล็อกก็ได้ จะกี่ล็อกก็ได้คือให้หมดภายในล็อกเพราะเราจะขายเป็นล็อก
รับโทษอาญาแผ่นดิน
จะซื้อติดกัน 2-3 ล็อกก็ได้คนเดียว นะหรือว่าจะซื้อเป็น4ล็อกไปเลยก็ได้คนเดียวอะไรประมาณนี้นะเพียงแต่ว่าเราซอยให้มันดูราคามันจะได้แบบเบาลงที่จะสามารถจะซื้อได้แต่ถ้าบางคนบอก2ล็อกได้ไหมได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะ คือให้หมดทั้งหมด10ล็อกทุกคนทั้งหมด10ล็อกตรงนี้
พฤษภาถึงคราที่เธอลาจาก คนที่เรารัก เจ้าไปไม่หวนกลับมา
นะครับ
บนภูเหล็กไฟโอ้นอใครใจดำหนักหนา
ก็คงอยากได้เหมือนกัน นะครับก็ต้องอยากได้เหมือนกันนะส่วนที่อยู่
จับตัวหนูมา
หน้าองค์พ่อปู่เนี่ย
ปล่อยไว้ให้หนูเดียวดาย
นะหน้าองค์พ่อปู่เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้
กลางคื
ลุงช่างก็อยากจะ
นเขาคงให้อด
ได้นะครับส่วนที่นะครับ
อาหารปล่อยให้หนูทรมานโอ้ไอ้ฆาตกรเย็นชา
ก็คงอยากได้เหมือนกัน นะครับก็ต้องอยากได้เหมือนกันนะส่วนที่อยู่
เพียงเพราะความจน
หน้าองค์พ่อปู่เนี่ย
สิ้นความเป็นคนเลยนะ
นะหน้าองค์พ่อปู่เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้
จึงจับหนูมา
ลุงช่างก็อยากจะ
ทิ้งไว้กลางป่าอย่างนี้
ได้นะครับส่วนที่